สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ เบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ คือเก่านะครับเนาะ นะครับ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ที่ผมบ่ได้มานานะครับนะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งข้าวนะครับ ช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ข้าวเฮาเริ่มสิตั้งท้องแล้วครับ ต้นเดือนนะครับ นี่ครับ ข้าวเฮาเริ่มสิตั้งท้องนี่ เฮาเตรียมตัวจั่งใดนะครับ เก็บน้ำไว้ดีบ่นะครับ ตัวผมนะครับ ผมจะเก็บน้ำไว้ก่อนนะครับ เก็บน้ำไว้ก่อน เพราะว่าข้าวเนี่ย คือจะเป็นนา มันอยู่ที่ข้าวเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ กข 5 กข 5 ของเพิ่นที่ออกรวงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่เป็น 105 นะครับ ของผมนี่มันเป็น 105 เนาะพี่น้องเนาะ 105 กำลังตั้งท้องนะครับ ครับ เป็น กข 5 ข้าวดอบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ มันก็เริ่มสิออกฮวงแล้วนะครับเนาะ เริ่มสิออกแล้วนะครับ ถามว่าปล่อยน้ำออกได้บ่ ก็แล้วแต่นะครับ ได้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นออกฮวงแล้วนะครับเนาะ ข้าวมันเวลาออกฮวงจนถึงเกี่ยวนี่ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ประมาณนะครับ ประมาณนะครับ จริงๆ แล้วเขาบอกว่าเฮาบ่ต้องรีบนะครับ กะเฮากะประมาณอีกประมาณจัก 15 มื้อนะครับ เฮาสิเกี่ยวจั่งซี้นะครับ เฮาจั่งปล่อยน้ำออกนะครับ เป็นหยังต้องปล่อยน้ำออกนะครับ เพื่อให้ บางคนก็ว่า เพื่อให้รถนะเกี่ยวมันลงได้นะครับ บ่ให้มันเป็นขี้ตม อันนั้นมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ถ้าเว้าเรื่องข้าวเนี่ยก็คือ ถ้าเฮาปล่อยน้ำออกช่วงก่อนข้าวมันสิแก่นะครับเนาะ ประมาณสัก 15 วันนะครับ ข้าวมันสิ เพิ่นว่านะครับเนาะ เพิ่นว่าข้าวมันสิออกฮวงพร้อมกันนะครับ มันสิสุกพร้อมกันนะครับ แล้วข้าวก็จะมีความหอมนะครับ เม็ดมันก็สิสุกพร้อมกัน เอาไว้ง่ายๆ นะครับ พี่น้องเนาะ นะครับ อันนี้ก็คือเว้าถึงพฤติกรรมของข้าวเพิ่นนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ผมก็เอาน้ำไว้ครับ ผมก็เก็บน้ำไว้นะครับ บ่ได้เอาไว้หลายนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะพี่น้อง นะครับ เอาไว้ประมาณนี้ ทีนี้ก็ให้มันออกจน กะว่าประมาณ ถ้ามันออกประมาณเดือนหนึ่งเนาะ อีกจักน้อยมันก็ออกนะครับเนาะ ก็ประมาณ ปลายเดือนนะครับ ปลายเดือนจังสิเริ่มปล่อยน้ำนะครับช่วงนี้ เฮามันเป็นนาปีนะครับเฮาเป็นหน้า เป็นดินปนทรายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นดินปนทราย เฮาจำเป็นต้องเอาน้ำไว้เด้อนะครับว่าเป็นนาลุ่มเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาหน้าเฮาอยู่สูงนี่ต้องเก็บน้ำให้ดีนะครับช่วงนี้นะครับ ข้อนี้สำคัญมากนะครับเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อเด้อพี่น้องเนาะ เก็บน้ำไว้เลยนะครับนะเก็บน้ำไว้ก่อนนะครับอย่าฝ่าปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คือตัวผมก็บ่ปล่อยนะครับผมเก็บน้ำไว้นะครับ เดี๋ยวคุยไปเฮากับเบิ่งเขาไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เขาส่วนนี้นี่ แปลงนี้นี่ นี่ครับพี่น้องแปลงนี้นี่ ผมตัดนะครับผมตัดช่วง เดือนสิงหาเนี่ยพี่น้องเนาะ ถ้าว่าตัดนี่ เขาผมอาจจะล่มไปแล้วนะครับ เขามันขึ้นสูงนะครับ หน้ามันเป็นหน้าลุ่มนะครับผมก็เลยตัดนะครับอันนี้ผมตัดนะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าข้างบนนี่ผมไม่ได้ตัดนะครับที่เป็นข้างบนขึ้นไปทั้งสั้น ผมไม่ได้ตัดนะครับ ของพี่น้องเพิ่นก็ไม่ได้ตัดนะครับนี่ ของพี่น้องเพิ่นไม่ได้ตัดนะครับ อันนี้ของผมตัดอันนี้ของพี่น้องกันนะครับพี่น้อง อันนี้ของผมนะครับ อันนี้ผมแปลงนี้ผมตัดนะครับบิ่งนี่วันเถาะนะครับ ที่นี่น้ำบอกถึงเรื่องน้ำนะครับ เฮาเก็บไว้ก่อนนะครับพยายามเก็บไว้ก่อนนะครับ เขาในช่วงกำลังตั้งท้องนั่นสินะครับเขาจะมี วิวัฒนาการ ตั้งท้องออกรวง ต้องมีน้ำนมมีหยังสิเนาะ จนเป็น เมล็ดจังสิเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องใส่น้ำด้วยพี่น้องเนาะ จังใดเฮาต้องเก็บน้ำไว้เด้อนะครับเก็บน้ำให้มันออกห่วงจน พูดละ พอสมควรพี่น้อง นะครับเฮาจัง ปล่อยน้ำออกจนมั่นใจเพื่อหลักครับ เฮาเหลือ ว่าจะเกี่ยวอีกจัก10 กว่ามื้อจังค่อยปล่อยน้ำออกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้คือสำคัญนะครับผมก็สิเฮ็ดจังซั่นล่ะครับนี่ น้ำผมบ่ได้เอาไว้หลายเด้พี่น้องนี่ หน้า ผมนี่บ่เคยเก็บน้ำไว้หลายนะครับ ผมพี่น้องก็มาเบิ่งนี่จะเป็น ที่ว่าเขามันสิตายแล้งนะครับ มันบ่แน่นอนนะครับพี่น้องเห็นบ่ มันบ่แน่นอนนะครับ เขาคือจังสิตายแล้งนี่แต่ว่าเฮาก็ดูแลตลอดดูแล พยายามเบิ่งน้ำเบิ่งหยังตลอดนะครับ ดูแลตลอดนะครับ มันก็ได้ผลผลิตนะครับนี่ นะครับงามอีกต่างหากนะครับมันเอาแน่บ่ได้ดอกพี่น้อง บางที่ปีนี้ฝนแรงนะครับแถวอีสานใต้นะครับฝนแรงนะครับ แต่ว่า ผมกับประคับประคอง เพราะว่าผมเตรียมตัวล่วงหน้านะครับ ก็คือมันอยู่ที่การวางแผนนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดเตรียมพวกคันนานะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนไปจั่งซี้นะ ผมเฮ็ดคันนาให้มันใหญ่ไว้นะครับ นาทุกบิ่งนะครับ ผมเฮ็ดคันนา เพราะว่านาผมเป็นลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ผมก็เลยต้องปั้นคันนาให้มันใหญ่ไว้นะครับ พี่น้อง แล้วก็ผมบ่เน้นหว่านถี่ ผมเน้นหว่านห่างหน่อยหนึ่งนะครับ ผมเน้นหว่านห่างหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันก็ได้ข้าวแตกกอต้นใหญ่ลำใหญ่นะครับ พี่น้องนี่นะครับ ต้นใหญ่ลำใหญ่ เห็นบ่ครับ เนี่ย พี่น้อง นี่ก็เฮาขึ้นไปอีกเรื่อยๆ มันก็เป็นโนนขึ้นไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่ ก็เป็นโนนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ลดหลั่นลง ลดหลั่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ข้าวมันเกือบตายแล้ง แต่ว่าฝนก็มาให้เรื่อยนะครับ กำลังสิตายก็มาอีกนะครับ นี่ครับ น้ำมันหน่อยเนี่ย มันกลายเป็นผลดีคือกันเนี่ย เพราะว่าข้าวมันมีเวลาได้แตกกอนะครับ เนี่ย ข้าวมันมีเวลาได้แตกกอ พี่น้อง เบิ่งครับ นี่ขึ้นไปเทิงๆเรื่อยๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง ผมก็ได้เก็บน้ำไว้จั่งซี้ตลอดครับพี่น้องนี่ เก็บน้ำไว้ตลอดนะครับ จนพุ้นละ ปลายเดือนตุลาพุ้นละครับ จั่งมั่นใจวันเถาะ จนมั่นใจผมจั่งสิปล่อยน้ำออกนะครับ หรือบางทีมันอาจจะแห้งไปเรื่อยๆนะครับ เฮาอย่าลืมนะครับ ปีนี้นี่ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนี่ ฝนมันอาจสิบ่ตกอีกก็ได้นะครับ เฮาต้องคิดถึงหม่องนี้นะครับ ถ้าเฮาเอาตามสูตรตำราอิหยังก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าให้เฮาคิดถึงว่าเฮาเป็นนาปีนะครับ เฮาต้องการน้ำนะครับ ขอให้เก็บน้ำไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ โอเค ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ โอเคนะครับ มื้อนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับผม